ก็คือเรื่องของเรานี่มันกังวลดีแบบที่เราถามกันนี้ล้วนแล้วออกจากความสงสัยทั้งนั้นจะไปก็สงสัยจะมาก็สงสัยอยู่ก็สงสัยเยกิดก็สงสัยตายก็สงสัยแต่ก็พ้นกิจผู้รับภาระไปไม่ได้ตัวเองก็เป็นผู้สงสัยแต่ภาระทั้งหมดก็มารวมอยู่ที่ผู้สงสัย ดังนั้นท่านจึงสอนให้พยายามแก้ไขตนเองโลกกว้างแคบไม่เป็นปัญหาอันไรไม่เหมือนหัวใจที่คับแคบต่อตนเองดวงใจถ้ามีความคับแคบต่อตนเองแล้วชีวิตจิตใจก็รู้สึกว่าคับแคบลงด้วยกันโลกแสนกว้างก็คับแคบเข้ามา ิ่งของเงินทองมีมากมีน้อยก็กลายเป็นของคับแคบเข้ามาทุกๆสิ่งที่เคยเกี่ยวข้องกันกลายเป็นของคับแคบเข้ามาด้วยกันต,ตามๆกันกับดวงใจดวงนี้คนที่ตัดสินใจในทางที่ผิดถึงฆ่าตัวตายก็เพราะความคับแคบของใจมาเป็นนั่นเราควรจะสนใจใน ้นปัญหาที่ทำให้โลกกว้างแสนกว้างคับแคบเข้ามาทำชีวิตจิตใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่าให้เป็นของคับแคบเข้ามาพยายามแต่ขายสอดต่องมองดูทางมาของตนไม่มีทางมันมาไม่ได้ ไปไม่ได้ไม่มีฐานไม่มีที่ก็อยู่ไม่ได้จิตนี้ไม่มีกรรมก็อยู่ไม่ได้มาก็ต้องกรรมพามาอยู่ก็ต้องกรรมพาอยู่ไปก็ต้องกรรมพาไปเพราะกรรมอยู่กับหัวใจผลของกรรมก็อยู่กับดวงใจเรื่องดีเรื่องชั่วจริงไม่นอกจากเรื่องของใจเรื่องสุขเรื่องทุกข์ทุกอย่าง จึงรวมอยู่ที่นี้เพราะนี้เป็นศูนย์กลางของโลกเป็นศูนย์กลางของธรรมเป็นศูนย์กลางของความดีความชั่วสุขทุกข์เป็นศูนย์กลางของความโง่ความฉจาดทุกอย่างรวมอยู่นี้หมดใจจริงเป็นเท่าปัญหาสําคัญในบุคคลแต่ละหลายละหลายผู้ ใดที่มีความพยายามคลี่คลายปัญหาทิ่มีอยู่กับตัวให้ค่อยเบาบงาลงไปโดยอุบายวิธีผู้นั้นก็จะรอดจากปัญหาไปได้เป็นชั้นๆความคิดก็เป็นกรรมหนึ่งอ,ออกมาสู่ทางนอกก็เป็นการพูดกันจาเป็นกรรมออกมาเป็นชั้นๆ จิตผู้เคยท่องเที่ยวไปมาหาสู่ในโลกนี่เป็นเวลานมนานเหตุใดจริงไม่รู้ร่องรอยของตนที่มาที่ไปที่อยู่นี่สำคัญพระพุทธเจ้า,ธธาก็ไม่ทราบว่าจะตรัตทำบทใดลงไปที่จะให้สมกับ เรื่องของใจที่โง่ต,ต่อตัวเองถึงขนาดนี้เป็นลรัสว่าอวิชชาที่โง่ต่อเรื่องของตัวที่เป็นมาขนาดไหนไม่ทราบทั้งนั้นทางกรรมนั้นสังสมทุกวันทั้งดีทั้งชั่วผลจึงเป็นเครื่องสืบต่อกันเป็นลำดับทั้งดีทั้งชั่วสับสนปนเปกันไปภายในใจดวงนี้น มันนี้จะอธิบายเรื่องมาคบูชาตามสติกำลังความสามารถเท่าที่จำได้บ้างให้มันดาท่านผู้ฟังทั้งหลายให้จากเบื้องต้นแห่งมาคบูชาปรากฏขึ้นจากพระอารหันต พันสองร้อยห้าสิบองค์ที่ได้เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้รับอาราธนาทางท่านก็ต่างมาพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงวิสุทธิอุโบสถให้บรรดาสาวกอรหันเหล่านั้นฟังรวมหัวใจแห่งพัตระศาสนาลงย่อๆยอว่า สัพพะปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่งสจิตตปริโยรปะอากุศลสู้ปะทัมปะดาการยังกุศลคือความฉลาดให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยรปะนังการทำจิตทั้งตนให้ผ่องใสเอตังพุทธานาสาสนังนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันุประวาโดการไม่กล่าวลาจตกบุคคลผู้อื่นให้รับความเสียอกเสียใจอันุปคาโตไม่เบียเดเบียนและทําลายคนอื่นหรือตั์อื่นให้รับความเดอดเด็ดร้อนหรือเสียหายไปปาติโมเขสจะสร้างมโรให้สังรวมอยู่ในพระโอวาทที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้แล้วอย่างไร ของตอนหนึ่งมัตตันตุตาจะผัดตัดนี่เป็นผู้รู้จักประมาณในการขบการทันหนึ่งปันตันจักสยนาสนางังให้เป็นผู้ยินดีในที่นอนที่หนังอันสงัดอธิกิเตจะอาโยโค ประกอบจิตใจของตนให้มีความยิ่งขึ้นไปเป็นนำหนักนะเอตังมุทานสาสาสนังนี่ก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเท้งหยอีกเหมือนกันมีงค์ข้อธรรมย่อยเป็นทวาวาสของพระพุทธเจ้าทุกๆองค์ได้สั่งสอนสาวก และบริษัทท,ทั่วไปตามแต่จริตนิสัยมาเป็นลำดับเจนถึงพระพุทธเจ้าของเราการไม่ทำบาปทั้งปวงไม่ไม่ว่าบาปประเภทใดแต่อวาตข้อนีนน้ในขณะนั้นสอนบรรดาสาวาแสดงให้บรรดาสาวกอรหหานทั้งหลายฟัง การยังความฉลาดกุศลให้ถึงทอ้อคนเราไม่มีความฉลาดก็ไม่สามารถจะได้ความสุขความเจริญหรือสมบัติมาเป็นเจ้าของต้องขึ้นอยู่กับความฉลาดผู้ดำเนินการครองที่ก็ต้องฉลาดเป็นคนโง่ก็ไม่ทันเขาไม่ว่าการงานชนิดใดต้องอาศัยความฉลาด รอบครอบอยู่ในง,งาน,นนั้นๆจึงจะได้ผลเท่าที่ควรหากความฉลาดได้ด้อยไปเสียผลก็ต้องด้อยไปทำนองเดียวกันการไม่ทำบาปก,ก็ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ทราบแล้วเพราะปัญหาทั้งหมดที่เราได้ถามกันนี่ก็ดีและเราได้ปฏิบัติต่อพระศาสนามาเป็นเวลานานก็ต่างก็ทราบกันแล้วว่าบาปเป็นยังไงบุญเป็นยังไง เป็นแาอธิบายมากมายการทำหน้าจิตทั้งตนให้ผ่องใสนี่เป็นรังแห่งความสุขหรือเป็นจุดสำคัญแห่งความสุขรวมอยู่ที่จิตใจมีความผ่องใสหากจิตใจมีความมัวหมองที่เดือดร้อนแล้วเราจะอยู่ในปราสาทเจ็ดชั้นก็เจ็ดชั้นเพียงปราสาทแต่ใจของเราก็ร้อนเหมือนไฟ มีสมบัติพระสถานมากน้อยไม่เป็นไร้าใจมีความเรือร้นอนแล้วท่านึงนสอนให้ทําใจให้เย็นเมื่อใจมีความเยือกเย็นแล้วสมบัติทั้งหลายมีมากน้อยเป็นคุณด้วยกันทั้งนั้นเป็นประโยชน์สําหรับเราเราจะนําไปใช้อะไรก็ได้ผลได้ประโยชน์เราผู้เป็นเจ้าของได้รับความสุขความเจริญ้าใจมีความเดือดร้อนสิ่งทั้งหลายก็ เริ่มจะก,กลายเป็นโมฆะขึ้นมาภายในบุคคลผู้เดือดร้อนนั้นท่านเดือดร้อนจะไปจนถึงกับเสียจริตผิดกลธรรมดาไปแล้วกลายเป็นบอเป็นบ้าไปแล้วสมบัติทั้งหลายก็จะเริ่มจะเป็นโมฆะไปหมดนะพี่และยิ่งตายไปเสียแล้วก็ยิ่งเป็นโมฆะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ยิ่งขึ้นอยู่กับหัวใจดวงเดียวนั้นจงพยายาม อบวมใจให้มีความสมงบเพือกเย็นอย่าเห็นสิ่งใดว่าเป็นของมีคุณค่ายิ่งกว่าตัวของเราย่นเข้าไปอีกว่ายิ่งกว่าหัวใจดรงนี้ถ้าเห็นสิ่งอื่นมีคุณค่ายิ่งกว่านี้จนลืมจุดสําคัญแล้วนั่นแหละยิดอาจจะกลายเป็นเสียงเสียท่าของสิ่งทั้งหลายถึงกับทําตัวให้เสียไปได้เพราะสิ่งนั้นนั้นก็ได้คำว่า กุจสู้ปะััำปดาก็คือให้ฉลาดรอบรู้ว่าสิ่งใดที่เป็นต้นแห่งคุณค่าทั้งหลายเฉพาะเรื่องของเราก็คือใจเป็นของมีคุณค่าเราจะแสวงหาสิ่งใดมาเป็นเครื่องเยียวยารักษาก็เพื่อจะมาบำรุงของที่มีคุณค่านี้แต่เราอยากทำจนเลยเถิด จนถึงกับว่าสิ่งทั้งหลายนั้นการเปึงของมีคุค่ายิ่งกว่าธรรมชาตินี้เสียแล้วมองข้ามไปจะหาจุดความสุขไม่ได้ภายนอกก็เป็นของจําเป็นภายในก็เป็นของจําเป็นในเมื่อเราได้ทราบชัดว่าต่างสิ่งต่างเป็นของมีคุณค่าโดยความรอครอบแล้วอนุปวาดโดก็หมายถึงเป็นสุภาสิต คำพูดที่ทนิ่มวนวลอ่อนหวานไพเราะเพราะจิตเพราะใจแก่ผู้ได้ยินได้ฟังอนุปาคาโตจากได้จากการเหยียดเยียนและทำลายเขาให้ร่มจมลงไปจากชีวิตจิตใจสัตว์แต่ละตัวละตัวคนแต่ละคนละคนเมื่อมีชีวิตครองตัวอยู่เขาย่อมมีคุณค่าในตัวของเขาเมื่อได้ทำลายเขาลงไปเสีย คุณค่าของเขาก็ลดความผูกของเขาก็ลดดีไม่ดีก็ถึงทิบหายไปเนื่องจากการทำลายของเราตัวของเรามีคุณค่าแค่ไหนมีความรักตัวแค่ใดเขา,เขา,าก็ย่อมมีความรักตัวของเขาแค่นั้นแม้ที่สุดจะเป็นมดตัวเล็กๆเ,เขาก็มีคุณค่าสําหรับตัวของเขาปาติโมเศจะสร้างวโลเราได้รักษาศีลประเภทใด ก็ขอให้สังรวมในศีลของตนผู้รักษาชิ200้นสิบสองรอยยีเจ็ดก็สังรวมตามหน้าที่ของตนผู้รักษาชิ้นแปดชิ้นห้าการใดสมัยใดก็โปรดได้รักษาให้มีความบริสุทธิ์ตามการที่ตนได้สมทานนิพน์อธิษฐานเอาไว้ถ้ายืนในรักษาให้มากเข้าไป สนเป็นมิจฉสีนในสินห้ายิ่งก็ยิ่งเป็นการดีไม่เป็นของที่จะขาดคุณสูญคุณงามความดีไปเพราะการรักษาสีและไม่เป็นผู้ร่มจมไปจากสมบัติทั้งหลายทั้งปวงเพราะการรักษาสีนห้าเพียงเท่านี้มัตตันยูตาจัผััตัดนิ่งเราก็รู้จักประมาณในการจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวของเราผู้อยู่ครอบครัว ไ่เพียงแต่สอนแต่พระเพราะว่าปากท้องมันมีแต่พระพระราชา,าโยมก็มีเหมือนกันคนที่มีความชื้นที่ร่าเริงเกินตัวนั้นเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนเพราะไม่รู้จักประมาณในการจับจ่ายใช้ทรัพย์เพื่ออาหารการบริโภพวกเครื่องใช้เครื่องไม้สอยต่างๆท่านจึงกล่าวไว้ว่าอารักษ์สัมปทาเบื้องต้นก่อนอุทธานสัมปทาให้มีความขยันหมั่นเพียรเพราะศาสนาพทธไม่ได้สอนให้ปนเกียคราน แต่สอนให้นคนมีความขยันหมั่นเพียรในการงานที่ชอบซึ่งจะเป็นผลประโยชน์แก่ตนและคนอื่นเท่านั้นเศรษฐกิจถ้าขาดความเพียรแล้วจะเป็นเศรษฐกิจที่จเจริญรุ่งเรืองไปไม่ได้บ้านใดเมืองใดที่มีเศรษฐกิจ,จเจริญรุ่งเรืองก็เพราะความขยันหมั่นเพียรเป็นหลักฐานสาคัญ,คญเป็นเครื่องประกันไว้เมื่ออุทานส s a m b a t h าเป็นผู้แสวงพับสมบัติมาได้โดยการโดยความชอบธรรมจากกิจการงานนั้นๆแล้ว การักษสัมปทาก็ให้ถึงพร้อมด้วยการรักษาควรจับจ่ายใช้สอยเพราะเหตุแห่งนี้แห่งแหงความจําเป็นมากน้อยเท่าไหร่เราต้องกําหนดดูความจําเป็นแล้วกระจายทรัพย์ไปเท่าที่ความจําเป็นมีขึ้นมาเราจะให้นิสัยเป็นของจําเป็นมากกว่าเหตุการณ์ที่แสดงขึ้นมา ถ้าจะปล่อยให้นิสัยมีความจำเป็นมากกว่าแล้วคนคนนั้นจะมีความจําเป็นตลอดวันเพราะเคยชินการจัดก่ายใช้สอยโดยความชุดวช่าจนกลายเป็นปนิสัยที่ไม่มีฝาปิดเปิดทั้งวันทั้งคืนเงินได้มาตั้งล้านก็ไม่กี่วันสูนหายไปเหมือนกับว่ามีปิดขึ้นนีนี่คือขาดความรู้จักประมาณคนที่รู้จักประมาณต้อง จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จําเป็นเท่านั้นถ้าไม่จําเป็นแม้จะอยากต้องการอยากซื้อก็ไม่ซื้อพอเห็นว่าไม่จําเป็นซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์นอกจากจะเสียทรัพย์ที่มีคุณค่าซึ่งเราหามาได้ด้วย้ําำลังเรี้ยงแรงของเรายิ่งสมัยทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมมีมากมายเงินไหลออกจาก กระเป๋าวันหนึ่งไม่ทราบเท่าไหรเหมือน,นัำนําไหลอันนั้นก็จําเป็นอันนี้ก็จําเป็นมีจําเป็นไปเสียทุกด้านส่วนที่จะจําเป็นในการเก็บทรัพย์ไม่มีมีแต่จ,จาเป็นในการจ่ายได้มาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเพราะเราเป็นมหาโจรต้นเรายิ่งกว่ามหาโจรอื่นที่จะมาต้นเราเก็บไว้ที่ไหนเราก็รู้เราเป็นคนเก็บเองเอาไว้ฝากในคลังเราก็เป็นคนไปฝากเองแล้วก็ไปเบิกออกมาได้จ่ายไปจนหมด ถ้าความมารู้จักปร,ประมาณและความเคยกินของใจที่รั่วปรทางนี้มากแล้วต้องเป็นเช่นนั้นเป็นเทศฆาตสังหารทรัพย์สมบัติของตนเพี้ยงไปหมดยิ่งกว่ามหาโจรเสียยินว่าโจรผู้นา่ป่นบานไหนเมืองใดก็รู้สึกเดือดร้อนวุ่นวายกลัวกันจนตัวสัน่นแต่เราเป็นโจรเป็นผู้ไายป้นเราจะเพราะอํานาจของความมารู้จักประมาณซึ่งเกิดมาจากความ อยากมันเกินตัวนั่นมากมายิ่งกว่าจนนี่คือความไมา่รู้จักประมาณในคำบทมมนี้ถ้าเป็นผู้รู้จักประมาณแล้วมีมากมีน้อยก็พออยู่พอกินพอเป็นพอไปพอถือความจําเป็นเป็นเหตุคนที่ถือความจาเป็นเป็นเหตุนั้นคือคนมีหลักธรรมเรียกว่ามัตตัญญาตานันจะชวนาสนังนงั้นงหมาทึงที่นั่ง,ท,งที่นอนอาจังหั้ ็นมากกว่าเกี่ยวกับนักบวชถ้าเราเวลาบำเพ็ญเราก็ต้องการเช่นั่นเหมือนกันเพราะสถานที่อื่นก็เดิมน,นะฮะความเพลิดความเพลินเราก็เคยผ่านมากับโลกเขาแล้วเถ้าเราก็เป็นโลกคนหนึง่งเขาดูอะไรเห็นอะไรเราก็มีก็ดูเหมือนเขาดูผ่านมาแล้วไปยังไงบ้างในคติเครื่องเกินใจอะไรทีไ่ได้แต่ความเพลิดเพลินนอกจากทรัพย์สมบัติเสียไปแล้วน้าใจของเรานิสยยัยเรายัางเสียไปเพราะสิ่งน,นั้นอีกเราก็ได้ไข้ขวนมาแล้วเพราะวถึงวัยนี้แล้วเป็นวัยที่ไข้ขวน ใช่วาที่จะเพือเพลินไปโดยทายเดียวนี่เราก็พยายามมุ่งหาความสงบเป็นหนางบรรดาบุุๆท่านไทยอุตส่ามาจากสถานที่แห่งไกลเสียทั้งเวลาเวลาเสียทั้งการงานเสียทั้งทรัพย์สมบัติไม่มีความเสียดายอุตส่าห์จากบันหันหน้ามาขอจะให้เลยเป็นจะตามอัตธรรมคำสอนของพระุธเจ้าที่ได้เชื่อมันในภายในจิตใจแล้วอะไรจะหมดก็หมดยังก็ยัง ไม่เช่นนั้นก็มาไม่ได้จึงขอขอบคุณละอนุโมทนาบรรดาทุกทุกท่านถ้าหากว่าพระพุทธศาสนาจะมีดังท่านทั้งหลายที่พาดําเนินอยู่นี้เป็นไปจาํานวนมากแล้วศาสนาของเรานี้จะมีความเจริญไม่ใช่แน,น้อยนอกจากผพ้าศาสนาจะเจริญแล้วประชาชนพลเมืองที่เดินจุดตามพวกเราจุดท้ายภายหลงังก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมเช่นเดียวกับที่เราได้พาดําเนินอยู่หน้บัดหนึ่ง คำว่าที่นั่งที่นอนอังัดกนั้นในธรรมบทนี้หมายถึงผู้บำเพ็ญทำเพื่อจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของใจโดยชัดเจนเพราะอยู่ในสถานที่เอเกอเกิดทีหาเสียงนั้นเป็นเครื่องรบกวนและมาครอบจิตของใจของเราไม่อาจสามารถจะรู้เรื่องของตัวเองทั้งที่เป็นส่วนอยากส่วนกลางส่วนละเอียดได้ ดังนั้นท่านจึงสอนให้หาที่สงัดทีเวจะอยู่ให,ห้สงัดจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ให้อยู่ในบริเวณคูสถานที่อันสงัดจิตใจที่มีความรู้สึกอยู่กับตัวเองนั้นในเมื่อไม่มาไม่มีสิ่งมารบกวนหรือมาครอบไว้แล้วก็จะรู้สึกในความรู้สึกของตัวเองเด่นชัดขึ้นโดยลำดับ จนรากฏว่าหมดทั้งตัวนี้มีแต่ความรู้เท่านั้นเด่นอยู่น,นี่ก็อาศัยความสงบความสงบภายนอกเป็นบาดฐานที่ให้เกิดความสงบภายในเมื่อความสงบภายในปรากฏขึ้นมาความรู้จึกของตัวเป็นอย่างไรคิดไปทางที่หิที่ชั่วสามารถจะรู้ได้ในกระแสของใจที่คิดไปคิดมาพอกับเพื่อมขึ้นมามากน้อยต้องรู้เพราะใจมีความสงบแล้ว<ม>เหมือนกับน้ําที่มี กำลังนิ่งอาจจะมองเห็นเงาสังงัดภายนอกแล้วก็มาสงัดภายในออกจากสงัดภายในแล้วก็สงัดจากกีเลสทั้งหลายได้คือสงัดคําว่าสงัดภายในนี้เป็นความกว้างทีเลสมีความสงบเข้าไปก็เรียกว่าสงัดเลยจากสีเรสมันสงัดลืมหมดสิ้นไปแล้วนั่นก็กลายเป็น ภูปฏิวิเลคือสงัดจากที่เด็เพียีเดียวยต่อเนื่องกันมาอย่างนี้เมื่อเราได้ดูใน,นสถานที่สงัดอยางนั้นเราจะประกอบอธิจิตคืออธิจิตเจจายโยโคโก็เป็นความสะดวกสมาธิประกอบได้ง่ายฟังท่านว่าอธิจิตตามธรรมนาของจิตที่ไม่ได้อบรมไม่มีความยิ่งภายในตัวเอง อย่างมากก็ทรงไหว,ว้เท่านั้นนอกาะนนั้นก็ต่ําลงไปต่ําลงไปถ้าเราอาศัยสถานที่และการอบรมให้เหมาะสมแล้วจิตก็จะมีความเจริญขึ้นไปเป็นลำดับนั่นแหละท่านเรียกจิตยิ่งขึ้นไปเป็นลำดับยิ่งขึ้นเจนสุดยอดเหมือนพระหันต์ท่นสองร้อยห้าสิบองค์ที่ พระุทธเจ้าทรงประทานโพวาทไว้มาค่ะเดือนสามนั้นเป็นทั้งแหละจากนั้นมาก็เราทั้งหลายก็เลยถือว่าเป็นคติตัวอย่างสักการบูชาและเลิกถึงองค์ของท่านแม้จะกป็นมิพานแล้วก็ตามก็เป็นเพียงรูปกายเท่านั้นส่วนคุณธรรมยังเป็นเครื่องศักดิ์สิทธิพิเศษสามารถที่จะยังผู้มีความน้อมริประพฤติปฏิบัติตามให้รับผล โดยไม่มีการขาดตกบกพร่องไปแม้แต่น้อยเมื่อเราเป็นผู้มีความกระหมั่นเพียนอุตสาห์พยายามบำเพ็ญตนอยู่เสมออบรมจริใตใจของเราให้มีความยิ่งขึ้นไปเป็นลํำดับๆคือยิ่งจากขั้นนี้ยิ่งจากขั้นนั้นขึ้น,น,น,นไปขึ้นไปขั้นนั้นขั้นนั้นเป็นลําดับําบก็จะกลายเป็นจิตที่จะเดินยิ่งเหมือนอย่างจิตพระพุทธเจ้าและสาวกอาารหัทั้งหลาย นั่นท่านผู้พ้นจากภายัยจากเครื่องกดท่วงหิตใจถึงแดนแห่งระนิพายเรียกว่าอันปาทิ่เสสนิพัดดับธาตุขันซึ่งเป็นภาระในคราวมีชีวิตอยู่แล้วเป็นอันว่ามีความสุกสมบุญอย่างเต็มที่ อันนี้ขออธิบายธรรมะมยอกก่อเพี่ยวกับตรงนี้ให้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายจึงขอยึดติดธรรมเทศนาเกี่ยวกัตรงนี้เอว่า